ดูหอบแล้ว
วัน <laughs> วันนี้มีโอกาสมาดูไร่กาแฟนะคะ
<laughs>
ที่ เขาโต๊ะแซะ ตำบลอะไรคะนี่ตำบลรัศดา
ตำบลรัศดาค่ะ
อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาสวนกาแฟที่ภูเก็ต หอบเลย
หอบเลย
อืม
ทีนี้เห็นละโงกออกไหมพี่นุ้ย
อ๋อนี่มีป่ายางด้วย
เอ่อยังไม่ออกค่ะยังไม่มีฝน
อ๋อมีเห็ดด้วย
ยังไม่มีฝนแต่ถ้าฝนตกออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เยอะค่ะ
กาแฟอายุกี่ปีคะ
สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
นานแล้วค่ะ นี่ปลูกกาแฟตั้งแต่ น่าจะเป็น ห้าสองห้าสาม
แล้วไม่ตัดแต่งเหรอคะ
เนี่ยตัดแล้วค่ะ
อ๋อ
ทีเนี้ยตอนนี้กำลังเคลียร์เพื่อที่ว่าจะใส่ปุ๋ยแล้วก็รอฝน
พี่นุ้ยตัดแบบสูงเหรอ
ตัดทำสาว
ใช่
ตัดทำสาวหรือยังไงฮะ
สิบปีทำสาวค่ะ คือจะบอก
ไม่แล้วพี่นุ้ยไม่แบบสูงแบบนี้เลยเหรอหรือว่า
ไม่เขาตัด
คือ
เป็นพุ่ม
ไม่เขาตัดต่ำใช่ไหมคะแล้วก็มันแตกขึ้นมา
อ๋อ
คืออย่างที่บอกเขาว่า นุ้ยอ่ะเป็นคนที่ ไม่ได้เรียนเกษตร แล้วก็
อันนี้คือมีคนแนะนำให้ตัดหรือว่าหรือทำเองคะ
ใช่ค่ะมีคนมีคนแนะนำให้ตัดเนาะบอกให้ตัดระดับหัวเข่า
หรือว่าเราตัดเอง อ๋อ
แต่ทีเนี้ย
อ๋อ
คนงานของเราเป็นคนงานพม่าที่เคยทำสวนกาแฟที่ระนองมาก่อน
อืมอืม
ค่ะ แล้วเขาก็ เอาความรู้ของเขามาใช้กับเรา ซึ่งบางทีเนี่ย คือเราพูดกันเข้าใจยาก คือเขาคิดว่าเขารู้แล้วแต่นุ้ยก็ได้รับการแนะนำจากอ่าคนที่เขารู้เรื่องกาแฟเนาะ
อ๋อโอ้คนงานเป็นคนพม่า อืมอืม
เขาบอกว่านุ้ยตัดน้อยมาต่ำไป
อ๋อ
อะไรแบบนี้ค่ะ คือ ใช่แต่จริงๆแล้วถ้าพูดตามความเป็นจริงนะคะ นุ้ยไม่ตัดมันหรอก นุ้ยรักมัน <laughs> นี่คือข้อผิดพลาดของนุ้ยคือนุ้ยจะไม่ตัดต้นไม้
อืม
แต่จริงๆแล้วที่ได้รับคำแนะนำมาถูกต้องนุ้ยถึงต้องให้คนอื่นตัด
เพราะว่าถ้าถ้าตัดผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้น
ค่ะเข้าใจ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
กำลังเนี่ยค่ะกำลัง
แต่ว่าเหมือน
ตัดใจ
เหมือนต้นมันสูง
สูงมากค่ะ
ไป
โรบัสต้าแปลกนะนุ้ยเห็นเอ่อบ้านที่ในตลาดนุ้ยก็ปลูก
ไหม อืม
เขาสูงเกือบห้าเมตรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าเราไม่
แต่ มัน
ไม่ค่ะคือเขาต้นเดียวนะ
ไม่ตัดเลย ใช่
อืม
เขา
พี่นุ้ยไม่ตัดเลยใช่ไหม
ใช่เขาต้นเดียวแบบ โหต้นใหญ่มาก
เขาต้องทำเขาต้องทำสาวมัน
แต่ว่าถ้ามันสูงเกินมันจะ
มันจะไม่ค่อยเป็น
ให้ผลผลิตน้อยเก็บยากค่ะอันตรายสำหรับเรามากรู้ข้อเสีย
ดูแลกำดูแลยากอืม ใช่ มันสูงอืม
แต่รักใช่ไหม
หมดเลย
แต่ละ
อืม
ใช่
อืม
คือทำใจไม่ได้นะแต่
มันผิดมันผิดที่
อืม
แต่ตอน
แล้วตอนถ้าเก็บทำยังไงอะ
เรารักเนี่ยนะ
ใช้บันไดค่ะ
คะ
ใช้บันไดแล้วทีเนี้ยแต่พม่าของนุ้ยเขาก็จะดึงลงมาดึงลง
อ๋อ
โน้ม
มาแล้ว
อืม
ลงมา
กิ่งก็หัก
อืม
โน้มลงมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ อันนั้นใจร้ายกว่า
แล้วอันนี้คือเรา เอาไว้ยังไงคะ
ตอนนี้
เราเราเราเอาไว้กี่ กี่กิ่ง
คือคำแนะนำเนี่ยถูกได้รับการแนะน ว่าให้ไว้แค่ สองสาม กิ่ง
อืมอืม
อาพอแล้ว ค่ะ
ไม่เกินห้า
ใช่ แค่นั้นน่ะค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังไว้ไว้เยอะอยู่เนาะ
คือ
เพราะว่าอะไรคะเราถึงได้ไว้เยอะ
จะตัดก็สงสาร <laughs> คือตอน
<laughs> เป็นคนรักต้นไม้ แล้วมีมีมอดเจาะผลกาแฟไหมมีปัญหามอดเจาะผลกาแฟ
ฮะ มี ไม่ ไม่มอดเจาะผลไม่มีแต่จะมีมอดตัวแมงเจาะต้น
อ๋อ
แมงแมง
อ๋อ
แมงตัวใหญ่
อ๋อเจาะกิ่ง
ๆ แล้วกัดเจ็บมาก
เออเจาะกิ่งใช่ไหมคะ
อา ใช่ค่ะ เขาเป็นแมงที่โหดร้าย
มีมียังมีอยู่ไหมคะตอนนี้
มีค่ะ แล้วเขาก็เจาะต้นอื่นด้วยนะ
แล้วแล้วเราทำยังไงอะคะถ้าเรามันเข้า
อ่า
เป็นแมงอะไรนะคะ
แมงเจาะกิ่งจ้ะ
คือบางที
มีไหมมีให้ดูไหม
ไม่ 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 ไม่ทันให้ดูค่ะ นั่นก็ตัดถูก ถูกเลื่อยไปแล้ว
อืม
หนึ่ง ต้นนั่นน่ะค่ะ เขากินอย่างนั้นเลย
อืม
ใจร้ายเนาะ
มันเป็นแมงที่น่ากลัวมาก
จริงๆมันต้องเอา
กัดเจ็บ อย่างต้นเทพทาโรก็โดนเจาะเห็นไหมคะ
อืม
เจาะจนน้ำมันนั่นน่ะค่ะอืม
อืม อืม
เป็นอย่างนั้น เขา เขาเขากิน
อ๋อเจาะเป็นรู
เขาเป็นแมงที่หางเขามีงวงไหมคะ
กาแฟมีกี่ต้นคะ
เออ ห มีหางเป็นแฉกอย่างงี้
อืม
แล้วเป็นตัว กาแฟตอนนี้เหรอคะ
มีกี่ต้นทั้งหมด
น่าจะเหลือประมาณสองร้อยถึงค่ะ
ถึงพัน อ๋อเอาเหรอ <chuckles> นึกว่าเป็นพัน
ใช่ ไม่ถึง
สองร้อยแล้วปีหนึ่งได้กี่กิโลอะคะ
อ่า ปีหนึ่งได้ไม่เยอะค่ะ ปี ปีที่ผ่านมานี้ประมาณ
ได้สารได้
ได้น้อยค่ะ
ยางมา
ได้น้อย
ได้ถึงร้อยกิโลไหมคะสาร
ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง
ประมาณห้าสิบ
ค่ะก็ห้าสิบ
มันร่วงงวง
ห้าสิบ
นั้นสูงสุดแล้วนะ
อืม
สูงสุดสำหรับนุ้ย
แล้วพอใช้ไหมคะใน
อ่า
เราใช้
พอใช้ไหม ของนุ้ยพอใช้ตรงที่ว่า นุ้ยจะแยกเมนูเป็นกาแฟเขาโต๊ะแซะ
อืม อืม
เป็นเมนูเฉพาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไม่กล้ากินโต๊ะแซะ
อ๋อ
หรือว่าโรบัสต้า
อ่าอ่า
เขาจะกินอาราบิกากันมากกว่า
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนเนี้ยนุ้ยก็ อ่า พยายามเลือกอาราบิกาจากที่อื่นที่
เอามา blend เหรอคะอืม
ที่แปลกอาใช่ตอนนี้กำลังเลือกของรัฐฉาน
อืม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 
ค่ะ ก็อยากรู้ว่ากาแฟพม่าที่ ที่เขาปลูกกันน่ะเป็นยังไง
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วแล้วของเรานี่เอ่อเราเราเรา process แบบ
มือหมดทุกขั้นตา
dry
อ อ่าไม่ใช่
dry หรือ
เวต ค่ะ
wet เหรอคะอ๋อ
ค่ะ นุ้ยทำแบบพอเก็บปุ๊บ อ่า แช่น้ำบีบ
อ่าอ่าอ๋อเพราะว่าของเราไม่เยอะอะเนาะ
ใช่ค่ะ นุ้ยทำได้แล้วก็ซื้อเครื่องสีด้วย
ใช้แรงงานใช้แรงงานตัวเองใช่ไหมเครื่องสี
ใช่ เครื่องสีสีเปลือก
สีเชอรี่เหรอคะ อ๋อสีเปลือกอืมแล้วตัวเชอรี่เอาไปทำอะไรต่อไหมคะเปลือก
ใช่สีเปลือก แล้ว อ่าเคย
เปลือกเอาใส่ปุ๋ย
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำเต็มที่เนาะเคยทดลองก่อน
อืม
ทดลองเอาไปทำมัดย้อม
อืมอืม
แล้วก็ไปทำชาเปลือกกาแฟค่ะ
อืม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 
แต่จริง ๆ แล้วอยากทำคราฟต์โซดา
ครับโซดากาแฟอืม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 
เพราะใช่เปลือกกาแฟอร่อยมาก ไปกินของคนอื่นไง แล้วอยากทำแต่ยังไม่มีความรู้ค่ะ
อืมอืมอืม จะทำคราฟสดหรือว่าจะทำคราฟแบบแห้งนะคะ
อ่า ไม่รู้ค่ะ แต่ แต่ตอนนี้นุ้ยมีแค่เปลือกกาแฟที่นุ้ยตากแห้งไว้ทำชากินเองค่ะ
อ๋ออืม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 โอเคโอเค
นั่นเอง คือพยายามอยากจะใช้ทุก
อืมอืม
สิ่งที่เราทำสร้างเขาขึ้นมา
แล้วดอกมันจะได้จะได้เอามาทำชา
ใช่ฮะ
ดอกเอามาทำชาไหม
ดอกกาแฟอะไรบ้างไหม
ดอกกาแฟนุ้ยทำชาค่ะ
อืมอืม
ดอกกาแฟก็จะ อ่า เขาเรียกว่า รอให้ถึงเวลาแล้วเก็บแต่ปีนี้ไม่ได้เก็บเพราะกำลังบานแล้วฝนตก
อ๋อ
ฝนแบบตกแบบ
อ๋ออืมอืม เอาไม่ทัน
ตกตกแกล้งอ่ะตกแกล้งคือตกหนักแป๊บ
อืมอืมอืม
ร่วงเลย
นึงแล้วดอกก็จะ
ร่วง
อืม
อ่าใช่ดอกมันจะเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน
แล้วแล้วกิ่งที่ตัดเราเอาไปทำอะไรต่อไหมเอาไปทำถ่านอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
มีมีเตามีเผาถ่านด้วยอืม
มีข้างล่างค่ะอานี่เป็นศูนย์เรียนรู้ไงเห็นไหมศูนย์ค่ะ
อืมอืมอืม
อานุ้ยบอกว่ามันคือถ่านมวลเบาอย่างดีเลย
อืม อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะ คือพยายามใช้เขาคุ้มค่าอย่างที่บอกค่ะ
อืมสิบกว่าปีจะสูงไปหน่อยนึงเนาะอืม
อ่าเดี๋ยวขึ้นข้างบน ถ้าพี่ถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่มี มีใครอยากจะเออใครอะมีเวลามาแนะนำไม่ใช่มีใครอยากจะมีเวลาส่งคนมาแนะนำมาตัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> เออ
คือนุ้ยอะพูดตรงๆว่านุ้ยอยากได้แต่เมื่อก่อนเนี่ย
เขาก็อยากเรียนรู้เนาะอืม
นุ้ยปิดกั้น
อืมอืม
นุ้ย
เอามาไหมเอากรรไกรมาไหมจะจะตัดให้วันนี้เลย <laughs>
เขาเรียกว่า มีอยู่ข้างล่างมีมีได้ค่ะได้ยินดีค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้นุ้ยปฏิเสธเจ้าหน้าที่นะเพราะว่า
แต่ตอนนี้เป็นไงล่ะ <chuckles>
ตอนนี้นุ้ยสงสารเขา
อ่า
นุ้ยสงสารเขารู้สึกว่าเขาน่าจะมีความสุขกว่านี้แล้วก็เออ
อืม แล้วแล้วแล้วให้ปุ๋ยยังไงอะคะ
อ่าใช้ปุ๋ยเขาเรียกว่าอ่าปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่แล้วตอนนี้จะมีปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยเคเป็น
อ่าอ่า อืม
เป็นเม็ดอะนะ
เป็นเม็ดเออเป็นเป็นบอกว่าเคมีไม่ใช่
อืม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  แต่เราไม่อยากใช้เคมีใช่ไหมอ๋อ
ไม่ ค่ะเพราะว่าเรากิน
โอเคโอเค อืมอืมอืม
แล้วเราก็อยากจะให้อ่าน้ำที่พัดพาลงไปเนี่ยมันได้
อยากให้มันเป็นแบบอืมอืม
ฟื้นเพราะว่าที่นี่เคยเป็นสวนยาง
ขอการรับรองหรือยังนะคะ
เคยขอค่ะเคยขอ
ผ่านได้ยังพี่นุ้ย
ที่นี่ที่จริงขอออร์แกนิกได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุย
ไม่ได้ไม่ได้ขอแอร์แกนออร์แกนิกไม่ได้เพราะ
ค่อยคุยก็ได้
เพราะว่าใช้อ่า
ว่าข้างบนนุ้ยเป็นสวนปาล์ม
ใช่
อ๋อเขา
เป็น
ใช่
ใช้เขาใช้
ใช่
เคมี
ปุ๋ยใช่ไหม
คือนุ้ยอยากจะจะรู้ตัวเองโดยไม่ต้องมาให้เขามาบอกเราว่า
อ๋อ อืมอืม
คุณไม่ผ่านหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเห็น เห็นเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช้
ไม่ นุ้ยไม่ใช้ของนุ้ยไม่ใช้
ที่นี่ไม่ใช้แต่ข้างบนนะคะมันเป็นสวนปาล์ม
แต่ข้างบนเป็นปาล์ม
เป็นสวน
เวลาฝนตกมัน
อืม
คนอื่นไม่ใช่ของนุ้ยเป็น
ชะไหลลงมา
อ๋อ
ของคนอื่น
แล้วรถน้ำมันไหลผ่านเราเหรอคะ
ไม่ใช่รดน้ำค่ะฝนตกฝนตก
ไม่ไม่ฝนตกมันไหลผ่าน
แน่นอน
ใช่
นั่นเนี่ยน้ำจะเต็มบ่อนั้นบ่อนั้น
อ๋อ อ๋อแต่ทางทางมันทำทางออกทางอื่นไม่ได้มันต้องชะลงตรงนี้
มันเป็นธรรมชาติ
อืมเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ทำไอ้นั่นไว้อืมอืม
มันเป็นธรรมชาติของภูเขาค่ะเหมือนตรงเนี้ยที่คุณเห็นมันมีร่องน้ำอะไรไปอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันเป็นธรรมชาติของเขานี่ไม่ได้ไปเปลี่ยนเขาเลย
อืม แล้วแล้วชั้นที่ทำอย่างเงี้ยคือเราทำทำขั้นบันไดเองหรือเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ๋อ
นี่ทำ นี่ทำเองค่ะนี่ทำเพื่อว่านี่จะปลูกกาแฟแล้วก็
อืมอืมอืม
เก็บของง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมโอเค อืม
นี่ตั้งใจทำ
อืมอืม จริงๆก็เก่งอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นหิน แล้วเรายังมาทำทำนี้ได้แสดงว่าแบบเออแบบไอ้
ใช่ คือก็
ก็มีความพยายาม
ก็ดูจาก ภาคเหนือ
อืมอืมอืมเขาก็ปลูกได้นะ
ดูจากภาคเหนือว่าเขาทำอะไรกันก็มาทำบ้างแต่จะให้ตัดต้นไม้ตอนนี้ก็ต้องทำใจแล้วล่ะ
อืมอืม โอเค แกก็อยากชวนขึ้นข้างบนแล้วเราก็อยากจะดูแต่สวน
ใช่ ดินมัน